สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ เช้าวันจันทร์ที่ 5 กันยาเนาะพี่น้องค่ะ อากาศมืดครึ้มค่ะ แดดบ่มี แดดบ่ส่อง กำลังเตรียมตัวว่าสิเข้าไปหาหลาน <laughs> หลานอยากได้ดินสอค่ะพี่น้องค่ะ หลานอยากได้ดินสอสี อันย่ามาซื้อดินสอสีให้อันแมทแน่ว่าซั่นว่า เพราะว่าน้องเอาของอันเพิ่นไปโรงเรียน ไปโรงเรียนนำกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ น้องก็เอาไป น้องก็ไปเฮ็ดหาย ผู้อ้ายก็เลยบอกว่าย่าอยากได้ ย่าก็เลยว่าสิเข้าไปซื้อ ว่าสิเข้าไปโกสุมไปซื้อสอสีให้หลาน พี่น้องคะ เบิ่งอากาศนี่ค่ะ เบิ่งเนี่ย เบิ่งอากาศ เบิ่งอากาศนี่ข่อยเนี่ย รถเบนซ์สองล้อข่อยสิไปได้บ่ <laughs> ฝนสิบ่ตกห่ำติค่ะพี่น้องค่ะ อันวานนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เมื่อวานคือวันอาทิตย์เป็นวันที่พ่อใหญ่ลาวว่างค่ะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ว่าง พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่า บัดนี้พ่อใหญ่เพาะใบกะเพราไว้ให้เนาะค่ะ บ่แม่นใบกะเพรา โอ๊ย เว้าผิดเว้าถูก พูดผิดพูดถูกนะคะพี่น้องเนาะ อันคือว่าพ่อใหญ่ลาวเพาะใบนางรักเนาะค่ะ ใบนางรักนะคะเนาะ บ่แม่นนางรัก <laughs> รอเรือ รู้สึกจะรอเรือเหลือเกิน <laughs> ขนาดเข้าพรรษาอยู่ในนี้บ่ได้กินเหล้าเมาเบียร์เด้นี่ <laughs> ก็คือว่างวดที่แล้วที่ว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ลาวเพาะใบแมงลัก เพาะเมล็ดแมงลักไว้ให้ แล้วก็ใบโหระพา แล้วก็ใบกับต้นบักกะเพราเนาะค่ะเนาะ เพาะไว้ให้สามอย่าง บัดนี้วิไลบ่ไปค่ะเนาะพี่น้องค่ะ วิไลบ่ได้ไปตามกำหนด บัดนี้มันใหญ่ มันใหญ่ มันออกดอก แล้วก็มันก็เฒ่า พ่อใหญ่ก็เลยว่า ฉันเอาไปลงปลูกในแปลงเนาะค่ะเนาะ เอาไปลงปลูกในพื้นสนามหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้อยู่ในกระถางน้อย บัดนี้เมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือว่าวิไลเคยบอกไปแล้วว่ามันมีต้นคะน้าอยู่ต้นหนึ่งที่เป็นคะน้าต้นหนึ่งที่แบบว่ามันรอดตายมาได้ <laughs> คือว่าคะน้าทนหนาวเนาะค่ะ จำไว้เด้อพี่น้องค่ะ อยู่เมืองนอกถ้าสิปลูก ปลูกก็ปลูกคะน้า คะน้าทนหนาว ทนหนาว ทนหิมะ ตายยากค่ะ ได้กินแท้แน่นอน บัดนี้มันออกเม็ดออกหยังแล้ว วิไลก็เลยบอกว่า ถ้าเจ้าบ่เก็บ ถ้าเจ้าเก็บแล้ว เก็บใส่กล่องไว้ให้ข้อยแล้ว เจ้าก็เอาเม็ดมันโฮยโฮยโฮยตรงที่ว่างนั่นล่ะ โฮยให้ข้อยแหน่ก็ได้ พอดีละข้อยไปมันก็สิป่งขึ้นอีกจักเดือนเนาะค่ะเนาะ จากมื้อนี้วันที่ 5 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้วันที่ 5 กันยา วิไลบิน วิไลบินเดือนตุลาเนาะค่ะเนาะวิไลบินเดือนตุลาประมาณกลางเดือนตุลาก็สิประมาณเดือนกว่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเดือนกว่าๆเดือน10มื้อเนาะเดือนครึ่งสติจะไปเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิขึ้นพอได้กินเนาะค่ะ วิไลก็เลยบอกแล้วว่าอันจะเอาเม็ดมันมาโห้ยไว้ให้ข่อยแน่โห้ยมองตรงที่ว่างๆข้างต้นมันนั่นล่ะมันขึ้นมาซ้ำใดก็ซ้ำนั่นพี่น้องค่ะเราเฮ็ดอีหลี <laughs> มานี่เราเฮ็ดแล้วเราเพาะค่ะเราเพาะใบนางรักเราเพาะนางรักผัก เพราะว่าเว้าง่ายๆผักอีตู่บ้านเฮาซะค่ะพี่น้องค่ะผักอีตู่แล้วก็ กะเพราโหระพาเรียบร้อยแล้วค่ะมันขึ้นมันโป่งออกมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะมานี่ มื้อวานนี่วันอาทิตย์เล่ากันเลยเอาเม็ดอันเอาเม็ดคะน้าพี่น้องค่ะเอาเม็ดคะน้าไปโห้ยไปเฮ็ดให้วิไลเนาะค่ะเนาะวันนี้วิไลก็บอกว่าเฮ็ดแล้วก็ เก็บหรือว่าตัดกิ่งที่มันแก่เนาะค่ะของต้นคะน้าต้นนั้นมันต้นใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะต้นคะน้าต้นนั้นมันต้นใหญ่ให้วิไลบอกว่าให้เราตัดกิ่งแล้วก็เก็บฝักมันไว้ เพราะว่าฉันไปฉันกะฮัดเทียฉันไปเพาะใส่กระทงกระถางเอาไว้กินเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ เราเฮ็ดเราบ่เฮ็ดซื่อๆพี่น้องคะเราเฮ็ดแล้วเราถ่ายวิดีโอมาให้ ถ่ายวิดีโอมาว่าเอ้าเจ้าคือได้ถ่ายวิดีโอมาให้เพิ่นบัดนี้ ถ่ายวิดีโอก็บ่เว้าเด้อค่ะเว้าก็อย่าวิไลเคยบอกแล้วว่าถ้าเฮ็ดหยังน่ะถ้าเฮ็ดหยังลงในคลิปกับวิไลน่ะวิไลขี้คร้านไปเขียนซับไตเติลขี้คร้านไปแปลเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเว้าเราก็สิเว้าเป็นภาษาดอยเราบ่ได้เว้าเป็นภาษาอังกฤษวิไลก็เลยบอกว่า อันบ่อยากให้เว้าเป็นภาษานั้นถ้าเธอเว้าเธอก็เว้าภาษาอังกฤษโลดถ้าเขา มานี่พอเราเฮ็ดคลิปแล้วพอเราส่งพอถ่ายวิดีโอการเฮ็ดแล้วเราส่งมาให้วิไลว่าเราเฮ็ดให้วิไลแล้วเด้อเราเฮ็ดแล้วคือเราบ่ได้หมายความว่าให้เอามาส่งให้วิไลเฮ็ดคลิปดอกค่ะพี่น้องคะเราหมายความว่าเราเฮ็ดเราถ่ายวิดีโอมาให้วิไลเบิ่งนี่คือว่าฉันเฮ็ดตามคำสั่งเธอแล้วเด้อว่าซั่นว่าเธอนี่สั่งหันสั่งนี่ว่าซั่นว่าสั่งนั่นสั่งนี่คือเมียคือเราเอ่ยชื่อเมียเราล่ะก็คือเขาเนาะว่าซั่นว่า มีแต่สั่ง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 ข่อยบ่ได้สั่งข่อยว่าถ้าเจ้าว่างเจ้าก็เฮ็ดถ้าเจ้าบ่อยากเฮ็ดก็บ่เป็นหยังแต่ขอให้เก็บฝักมันไว้ให้ข่อยใครก็ปล่อยให้มันร่วงมันนั่นพอมันร่วงมันก็สิลงหันมันก็สิเป็นหญ้าเดี๋ยวเธอตัดหญ้ามันก็ทิ่มไปซื่อๆฉันเสียดายวิไลก็ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องค่ะเราก็เลยจัดแจงเฮ็ดมาค่ะถ่ายมาเฮ็ดกันไปเบิ่งนะพี่น้องอันฝรั่งนี่ก็บ่เข้าใจอีหลีเนาะค่ะเนาะพี่น้องวิไลบอกให้หักบอกให้ตัดเนาะ แล้วก็เด็ดเด็ดแล้วก็สิมาแกะเม็ดนะคะมาแกะเม็ด <laughs> แต่ก็ กระเทิงขำนะคะพี่น้องค่ะเบิ่งวิดีโอที่เราส่งมาให้เมื่อวานกระเทิงขำแล้วกระเทิงโอเคเราก็เฮ็ดไว้ให้เนาะเพราะว่าบอกว่ามันเป็นผักฉันเคยเฮ็ดกับข้าวให้เธอกินแบบนี้แบบนี้โอเคเราก็เข้าใจเราก็เลยเก็บไว้ให้เนาะค่ะเนาะอีกเรื่องนึงนะเพื่อนๆค่ะวิไลเว้าเรื่องของพ่อใหญ่ไปแล้วจบแล้วผ่านไปค่ะผ่านไปในเรื่องของพ่อใหญ่นะคะพี่น้องก็บาดนี้วิไลมาขอเว้าเรื่องที่วิไลออกคลิปไปเนาะค่ะเนาะ วิไลบ่ได้ไปให้แนะนำให้เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆไปเสาะหาได้เด้อค่ะ วิไลเว้า วิไลเอามาเว้า เอาเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพื่อมาเป็นวิทยาทาน หรือว่ามาเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่คิดจะไปเดินสายฝอเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะการที่เราเข้าไปหาในเว็บไซต์ หรือว่าการที่เราไปหาฝรั่งในดงฝรั่งหรือแหล่งการท่องเที่ยว ทุกคนนะคะเนาะสำหรับความคิดของวิไลเด้อค่ะพี่น้องคะหรือว่าสำหรับประสบการณ์ที่วิไลได้เจอมาเนาะอย่างเช่นวิไลไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วิไลก็ไปเจอชีวิตครอบครัวของบรรดาสาวสาวเมียฝรั่ง มันก็มีความสุขมั่ง มีความทุกข์มั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างปะปนกัน ไม่ใช่ว่าพอได้ผัวฝรั่งแล้วจะร่ำรวยแล้วจะมีความสุขทุกคู่ทุกคนไปเนาะค่ะพี่น้องคะบางคู่อยู่กันแต่งกันไปแค่ปี2ปี หอบกันไปอยู่ประเทศนอกเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะหอบกันไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองฝรั่งเอาเข้าไปอยู่ต่างประเทศ พอแต่งกันไป อยู่กันไป แต่ว่าอยู่กันแล้วไปไม่รอดเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็มีเนาะอยู่กันไปแล้วไปไม่รอดอย่างเช่นว่า พออยู่ไปปุ๊บพอตอนที่ชอบกันไม่ได้ดูใจกันนานการทดลองอยู่ด้วยกันนั่นคือเป็นประเพณีส่วนมากของทางคนของฝรั่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะการทดลองอยู่ด้วยกัน แต่สำหรับคนไทย คนไทยเฮาเนาะพี่น้องค่ะโอ้ยเว้าไทยเราลิ้นแข็ง <laughs> สำหรับคนไทยเฮามักกันปุ๊บกันมันบ่มีการทดลองอยู่นำกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่ามักกันชอบกันแต่งกันไปอยู่นะอยู่กันไปพออยู่กันบ่ได้ก็เลิกหย่าร้างกันไปเนาะค่ะเหมือนกับว่าการดูใจเราดูใจกันนาน เราดูใจกันยาว อย่างแฟนเก่าของวิไลเนาะค่ะจังแฟนเก่าของวิไลวิไลคบกันก็7ปี8ปีเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็ยังไปกันไม่รอด ถึงจะไม่ได้แต่งแต่ก็ยังไปกันไม่รอด แต่การที่ของวิไลกับแฟนเก่าเนี่ยว่า การที่เลิกคบกันไป การที่เลิกลาเลิกคบกันไป แต่เราก็ยังมีคำว่าเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นวิไลไม่ได้มาแนะนำวิไลไม่ได้มาพูดบอกว่าเออไปหาโลดไปหาโลดไปดิ้นรนหาโลดไปหาในออนไลน์โลดไปหาตรงจุดที่สถานที่ฝรั่งท่องเที่ยวโลดเดี๋ยวก็ได้ผัวบ่แม่นดอกค่ะที่วิไลเว้าที่วิไลมาคุยจอยจอยจอยวิไลหมายความว่า จะทำสิ่งใดจะทำการสิ่งใดถ้าเราทำด้วยใจ สิ่งนั้นมันก็จะตอบรับกลับมา สิ่งที่ดีจะได้ตอบรับกลับมา แต่ว่าก่อนที่จะไปอย่าไปคิดอย่าไปมอง อย่าไปมอง อย่าไปมองในส่วนที่คนอื่นเป็นเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะอย่าไปมองว่าโอ้คนนั้นได้ผัวฝรั่งแล้วรวยมีเงินมีทอง ฉันอยากจะได้ ฉันอยากจะตาม ฉันอยากจะมีแบบเขามันบ่ใช่เนาะค่ะมันบ่ใช่ เหมือนกับที่คำพังเพยที่ว่าเห็นช้างขี้อย่าไปขี้ตามช้างเนาะจ้ะเนาะเฮาเป็นอัน อันนั้นก็คือว่าคืออึ่งอ่างกับวัวแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อึ่งอ่างเห็นงัวโตใหญ่พ่อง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 โตเจ้าของสิให้มันใหญ่คืองัวมันบ่ใหญ่คืองัวหรอกว่าพ่องไปพ่องไปพ่องไปมันต้องท้องแตกตาย <laughs> คำพังเพยมีให้หลายคำสิเปรียบเทียบแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเห็นช้างขี้อย่าไปขี้ตามช้างเห็นช้างขี่ก้อนใหญ่ๆก็อยากขี่คือช้างมันขี่คือช้างบ่ได้เพราะอันเจ้าของเป็นอันหมาเจ้าของเป็นงัวมันขี่หน่อยๆเนาะค่ะเนาะเอาเว้าไปเปรียบไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่เห็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแค่มาบอกเล่า 90 เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ประสบการณ์ที่ตัวเองผ่านมาแต่ถามว่าถ้า แต่วิไลก็ขอเป็นกำลังใจถ้าคนที่คิดจะไปเดินสายฝอนะคะเนาะขอเป็นกำลังใจให้แต่ว่าประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะเป็นเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะชีวิตแต่ละคนหนทางชีวิตมันไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะวาสนาไผวาสนามันเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะวาสนานี่มันแข่งกันบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันบ่ได้เนาะพี่น้องคะเอาเว้าโดนแล้วฮะเทียแดดออกนี่แดดกำลังมาเนาะเดี๋ยวฝนสิตกห้ามรถเบนเนาะค่ะเนาะขี่เบนไปเดี๋ยวฝนสิตกห้ามมันสิเปียกวิไลก็ขอโตก่อนนะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อค่ะเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จเด้อจ้าขอบคุณค่ะ